Test test
ฮะ
อ๋อไม่ได้พูดออกเสียงนะเมื่อกี้
เฮียไม่ได้พูดออกเสียงครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับฝั่งนู้น ไม่ได้ยินหรอ
ฝั่งนู้นได้ยินเหรอ
เดี๋ยวเดินไปหานะ ครับ
ถ้าใครไม่ได้ยินก็ฟังเสียงหัวใจนะครับ
โอ้โห
อยากให้เธอได้ยิน
เสียงในหัวใจ ว่ามันรักเธอแค่ไหน
ขอบคุณมากหนูที่รู้จัก
เพลงนี้รู้จักครับ
แต่ตอนนี้ผมหนูผมหนูเปียก
ไม่เป็นไรครับ วันนี้หนูเป็นมังกร
หนูเป็นมังกรวันนี้หน้าวันนี้หน้าหนูแพงว่ามีเพชรเต็มไปหมดเลย
ใช่วันนี้แต่งเป็นมังกรครับ
ใช
เหมือนเป็นรูปมังกรมีเพชร
่
สวยมากชอบมากเลยครับ
ลุก เออแต่สวยนะแบบนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ยังคุยอยู่ว่าถ้าเฮียแต่งแบบเนี้ยจะรอดไหมวะ
รอด
เฮียก็จะเป็น
เฮียก็จะสวย
คนหล่อ ถ้าแต่งอย่างนี้คือเฮียจะสวยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าเฮียสวยกว่าหนูทำไงอ่ะ
เราก็หล่อสู้เขาใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าวันนี้ทรงผมหนูหล่อมาก เออ
ใช่
เอาไปใส่ไหมเอาไปใส่
ไม่อยากใส่ใช่ไหม
อะไรนะ ไฟ
อะไรอะครับ
เสื้อผ้าที่สวยงาม เมื่อยแขนด้วยอ่ะ
อ๋อ
เอาเราไปฝั่งนู้นไหมหนูไปฝั่งนู้น โอ้โห ใครมาแต่เช้าบ้างฮะ
สว่างมากเลยครับ
มาแต่เช้าไหม
มากี่โมงครับ ตีสี่ มาตากบาตรหรอครับ
ตีสี่
ตีสี่มาเช้ามากเลยอะ <laughs> แต่ดีใจที่ทุกคน
ครับ
มาหาครับอ่ะเดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้าง
มาหนู เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าหนูจะไม่เอานะคางดำนะ ไฟมันแรง
คืนครับ <laughs> เหมือนผีเลย
คุณพีเลย
มาแล้วครับ
มาฝั่งนี้บ้างมาฝั่งนี้บ้าง
อ่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ
ไม่ร้อนครับไม่ร้อนร้อน อะไรนะ
ถือไฟให้หน่อย ทีมงานถือไฟ
มันมืดเหรอ หนูชอบอันนี้มากเลย
นี่ทุกคนอันนี้คือไฮไลท์ของวันนี้ หนูจะเต้นใช่ไหม
หนูเต้นได้นิดเดียวเองอ่ะ
เต้นได้ท่าเดียวมันชื่อเพลงอะไรนะหนูเพลงนี้
ลืมพูดซิ แต่งโตมากแม่ให้คุณปานดาราโกแต่งโตมากแม่ให้คุณปานดาราโก ชอบมากครับ
อะไรนะ
เฮียไม่เต้นเลย อันนี้ง่ายตรงเนี้ย แต่งโตมาดแม่แห่งปุนปานดาราโกแต่งโตมาดแม่แห่งหุ่นปานดาราโกอ้าว
โอ้โห
อะไรนะครับ โก้ครับโก้แปลว่าอะไรอะครับ อ้าวเหรอ
เอาจริงเหรอ
โก้แปลว่าอะไร
อันนี้เพิ่งรู้เหรอ โก้
อ๋อโก้มากเหรอครับ
เอาเหรอ
จ้าบ
อ๋อ
โก้เก
โก้ไม่ใช่แปลว่าเท่นะฮะ
๋ เหรอครับ very good เลย
So handsome สุดหล่อทางนี้อย่าเรียกอย่างนี้ได้ไหม เหมือนมีคนขอหัวใจช็อตทางนี้ด้วย
ขอหัวใจไฟช็อตหน่อย ช็อต
ช็อต
ช็อตข้างหลัง นี่เอาไปเลย
เขย่าหัวใจ
ทุกคน
ไม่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 
มีใครจำได้ไหมว่า เรารวมพลหนูกับเฮียรวมพลครั้งแรกเลยที่ไหนครับ
ที่
ที่นี่
ตอนรุ่นเฮียใช่ไหมตอนรุ่นเฮียตอนรุ่นเฮีย
ตรงโน้นใช่ไหม
ใช่
อ้าวไม่ใช่ที่นี่เหรอ
สนามกีฬา เอ็ม บี เค อ่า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 
อ๋อใกล้ๆกันได้แถวๆนี้เหมือนกันใช่
ใช่ ขอบคุณมากเลยที่แบบทุกคนมาหาพวกเราเนาะแบบว่าโอ้โหแบบนานมากๆที่ไม่ได้มีรวมพล
ใช่ครับ
ต่อจากนี้ถ้าแบบ มีโอกาสก็จะมีรวมพลแบบนี้อีกฮะคุยเรื่อยเปื่อยสัพเพเหระ ฮะ เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไร เป็นไรครับ
ทำไมอะครับ
อืมโก้มากเลย
<laughs> โก้มาก จ้าบเหรอครับ จ้าบก็แบบ อ๋อก็เก๋
จ๊าบ
ดูเก๋
ก็ยุคเก่า
นุนิววิงโอนมาสิบแปดล้าน เอ้า แล้วผมต้องเป็นคนโอนด้วยเหรอครับอ๋อหรือโอนให้ผม
<laughs> อันคืออะไรอ่ะ ขนมถ้วย
โอ้ยหิวอ่ะครับ
แล้ว มันมีความหมายยังไงฮะขนมถ้วย
อยากกินขนมอ่ะ
อ๋อเหรอเอามาจากแฟนๆนะฮะโอ้น่ารักมากไม่อยากชิมเลยอ่ะ
อ๋อเหรอครับ
ชอบมากขนมถ้วย
อุ้ยแรงเกินครับนั่นน่ะอันนู้นน่ะ ไม่อยากได้แต่เอียแต่อยากได้เฮียได้ปะ โอ้โห
<coughs>
เต้นแอโรบิก ไม่บอกหรอกครับ
ถึกรักแม่ไหม รักแม่นะคะ ใครเป็นหมาม้าผึกๆบ้างฮะ โอ้หมาม้า โอ้ หนูเหยียบข้างหลังอ่ะ อะไรนะ เนี่ยเอาอีกแล้ว
เออเยียบอ่ะ
เหยียบแล้วสุดเลย
ตกหลุมเลย
เดี๋ยวนี้เขาปากหวานเนาะ หนูข้างรักเฮียเหรอ
เออ
เออ
มีอะไรสู้ไหมครับ เราต้องตอบว่าอะไรอ่ะครับ ข้างรักไม่เท่าเฮียหรอก
แบ่งฝั่งกันเลยดีกว่ามา ใครกันแน่ ปะโทหนูนั่นแหละ
เฮียแหละ
หนูนั่นแหละ แล้วยังไงต่อ
ใครเปย์เยอะกว่าแสดงคนนั้นข้างรักกว่า
ล่าสุดล่าสุดหนูบอกว่าจะเลี้ยงมันดิฟเฮียนี่ ไม่ให้เฮียจ่ายจริงเหรอ
เฮียก็บอกว่าจะเลี้ยงหนูเหมือนกัน อ้าว หนูเปิดไลน์ให้ดูเลย
ก็หนูไลน์ตอบมาตอบว่าไม่ต้องเลี้ยงนี่เราเลี้ยงเอง
จะเอายังไง โอเคเลี้ยงก็ได้หนูเลี้ยงก็ได้
เลี้ยงได
ยอ้ม
เลี้ยงได้
ยอม
เก็บตังค์ไปซื้อบ้าน
สู้ไม่ไหวอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
เอาชนะแล้วครับ
เสมอ
เสมอ
ผึกน้ำผึ้งคืออะไรฮะ
ฝึกน้ำผึ้งโอ้ยน่าน่ารัก
ข้างหลังยิ้มอะไรอ่ะ ข้างหลังยิ้มอะไร
เขาก็ยิ้มกันหมดเลยเฮีย
<laughs> ไม่มันเข้าใจว่ายิ้มหมดแต่ข้างหลังยิ้มแบบเนี้ย ก็เลยถามว่ายิ้มอะไรหัวเราะดังมาก
มาฝั่งนี้แล้วกัน ตกตึกครับ จ๋า ไม่ออม
มีคนบอกว่าสงสารพี่เลี้ยง
พอแล้วก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเมื่อย มันมืดหรอครับมันมืดไหมอ่ะ
มืดเหรอ
เรา ฮะ
ฮะ
ครับ เปล่า
ไม่เหมือนหนูจะพูดอะไรไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่พูดครับ เอ่ม น้องโดดเรียนคนนี้เป็นของคุณโดดเรียนมาเหรอครับ โดดมาทำไมอ่ะเดี๋ยวตีเลยนะ เรียนด้วยครับแต่ไม่เป็นไรวันเดียว ให้อภัย อะไรนะ
เจ้าของซูเปอร์ซันมานี่เลย
หนูเหรอ
ฮะ
หนูเหรอ
อะไรนะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ได้ยินน่ะครับ
หนูมีคนบอกพี่ซีเม็ดละ พี่ซีเม็ดละบอกว่า
เม็ด
นะ แต่งตัวมาดแมน อันนี้คือ เราจะมาถ่าย คู่กัน คิดถึงเธอแทบใจจะขาด
อยากให้ เธอกลับมาสักที
โอ้
คนเดียว
สองสองคนได้ไหม สองคน สองคนเถอะ
ถ่ายรูปกันนะ
ทุกคนขอถ่ายวิดีโอหนึ่ง
ครับ
จากทั้งอู้ สองร้อยเลยเหรอ ไปนู่น
ถ่ายรูปกัน ไม่ได้กลับแล้วครับ
นี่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 จากฝั่งนี้นะครับทุกคน อ่า โอ๊ย
แท็ก
แท็กด้วย
ปากแดงหรือยัง โอ้แดงกว่านี้ก็เลือดแล้วนะครับ
ไปนะหนู ฝั่งนี้นะครับทุกคน เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ หนึ่งสองปึ๊บ
เฮ้
เฮ้ย
เย้ เย้เอาเฮียเข้าได้
ไปครับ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  หนูมาหนูมาหนูมา
เย
อีกรอบอีกรอบ้เย้
เฮ้
ขอบคุณมากครับ โอ้ แท็กไม่ไหวอ่ะ แท็กไม่ไหว ได้เอาไม่หมายถึงว่าถ่ายรูป
อ๋อ ก็นึกว่า AirDrop ได้
เหนื่อยไหมคนดี มีเฮียเป็นแฟน หัวใจไม่ว่างเพราะมีคน ไม่ได้มันมันสูงไปเนาะเอาพี่ดีกว่ากินเหมือนกัน คีย์นั้นแต่มันนิดนึงนิดนึง ขอโทษครับ
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย
ครับ อะไรนะครับ พรุ่งนี้ไม่มีงานนี่ครับ
เฮ้
เอ๊
ขอบคุณฮะ
อ่าฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทำท่าอะไรดี
เจมส์แกงดาราเหรอ
ทำท่าอะไรดี
แกงดาราเหรอ
ห้ามือจู้
ทำปากจู
หนูทำน่ารักแล้วเฮียทำแบบ โอเค
รวยเกิน
หนูทำอะไรอ่ะ
เปล่าครับ
อันนี้คือที่จะบอกว่าห้ามไม่ไหวแล้วใจปะ
สู้ไม่ไหวแล้วครับวันนี้
หนูสวยครับหนูสวยครับ
น้องนิวละลายติดพื้นแล้วนะ
เห็นผีเหรอครับเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย อ่า โอ้เดี๋ยวต้องไปแล้วครับ
ขอบคุณทุกคนครับที่มาในวันนี้นะครับเป็นกำลังใจพวกเราสองคน ขอบคุณมากมากเลยครับผมขอบคุณมากเลยฮะ
เราเจอกันใหม่นะ ใช่ครับ วาเลน
ขอบคุณนะครับ
วาเลนไทน์นี้ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี
ครับผม
ใครอยากมีแฟนก็ขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆ ใครอยากอยู่คนเดียวก็อยู่สวยๆของเราไปนี่แหละครับ
ถ้าใครอยากเป็นแฟนเฮียก็บอกได้ อ๋อ
แรงมากเลย
ไปแล้วทุกคน
ไปดีกว่า
รักษาสุขภาพด้วยหนุ่มมาทางนี้เรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับผม take care นะครับผม
ย
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
บ๊ายบายนะ ครับ
เร็วๆนี้
มาหาบ่อยๆนะ
สามารถไปเจอพวกเราตามงานได้นะครับผม ขอบคุณมากเลยครับผม
Happy Valentine ครับบ๊ายบาย
Happy ตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์ล่วงหน้านะครับผม
บ๊ายบายครับ
อยากจะบอกว่าเสื้อสีชมพูซูเปอร์ซันคนโสดใส่ได้นะฮะ มีหลายสีเรารอดูกันฮะ
แล้วถ้าไม่โสดต้องใส่สีอะไรครับ
ถ้าไม่โสดก็ต้องใส่ทุกสี
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เลี้ยวบอกว่าเมื่อไหร่จะไปเนี่ย
ไม่ไปสักที
เจอกันครับทุกคนคิดถึงทุกคนมากครับ รักษาสุขภาพด้วยครับผม
คิดถึงนะ
ขอให้มีความสุขครับผม
ไว้เจอกันครับ
เจอกันครับผม
บายบาย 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 อย่างซนอ่ะ